สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับวันนี้นะครับผมมาเตรียมรถนะครับเพื่อจะส่งมอบกับลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะฮะลูกค้ามีฤกษ์แต่เช้านะครับ9โมงเช้าเลยนะครับก็คันนี้จะเป็นรุ่น A200 AMG Dynamic นะครับราคาจำหน่ายอยู่ที่ 2,170,000 บาทนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,332 ซีซี 163 แรงม้านะครับก็ถือว่าแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับรุ่นนี้ ที่เห็นว่าเครื่อง 1,300 1,400 เนี่ยไม่ได้เครื่องเล็กนะครับเพราะว่า เราใช้ ตัวรถเนี่ยมีเทอร์โบด้วยนะครับอัตราเร่งก็ดีแน่นอนเลยนะครับถ้า สนใจยังไงก็มาลองขับได้นะครับมีรถให้ทดลองขับลูกค้าก็ได้ลองแล้วนะครับถึงตัดสินใจเลือกเป็นรุ่นนี้นะฮะทีนี้รุ่น A-Class เนี่ยก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่ขายดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับ Mercedes-Benz นะครับด้วยดีไซน์ของเขานะครับแล้วก็ภายในนะครับที่สวยแล้วก็ดูทันสมัยนะครับ อย่างวันนี้ผมส่งมอบคันนี้ก็จะเป็นสีเทานะครับก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็นสีดำแต่นั้นเป็นรถของเพื่อนลูกค้าของเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับที่เขาจะส่งมอบเหมือนกันในวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดคร่าวๆนะครับของ A200 AMG Dynamic กันครับ สำหรับชุดแต่งนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ AMG นะครับแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นแบบ Diamond Grille นะฮะพอโดนแดดก็จะ ระยิบระยับแบบนี้เลยนะครับดูชุดกันชนด้านล่างนะครับ เป็นแบบลักษณะมีครีบนะครับดุๆเลย ไฟหน้าก็จะเป็น LED High Performance นะครับ ภาพรวมของรถนะครับ ล้อแม็ก ลาย AMG นะครับตัวนี้จะเป็นลายรูปดาว 5 ก้านคู่นะครับสำหรับยางก็จะเป็นขนาด 18 นิ้วนะครับ กุญแจแบบ Keyless Go นะครับสามารถพกกุญแจไว้ก็เปิดประตูได้เลยนะครับ แล้วมาดูชุดแต่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบทรงแบบออกไปท่อคู่นะครับดูสปอร์ตนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ดูเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะครับสีดำเดินด้ายสีแดงนะครับนี่ก็จะมีเดินด้ายแดงนะครับ เบาะก็จะเป็นไดนามิก้าสลับกับหนังนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับ พวงมาลัยแบบ AMG นะครับเดินด้ายแดงนะครับ พวงมาลัยท้ายตัด ภายในสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับ ในส่วนของจอนะครับจอตรงนี้ก็สามารถ เปลี่ยนได้หลายรูปแบบเลยนะครับ สำหรับ A200 คันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการบริการต่างๆนะครับสามารถกดเข้ามาดูได้ เช็คระยะอีกครั้งเมื่อไหร่อันนี้ก็คือ1ปีนะครับ หรือ 10,000 กิโลนะครับนี่เราก็สามารถ เปลี่ยนรูปแบบหน้าจอได้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นคลาสสิกให้ดูนะครับ นี่พอเราเปลี่ยนปุ๊บแสงหน้าจอก็จะเปลี่ยนนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีไฟ ambient light รอบคันนะครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนในตัวของไฟ Ambient Light ให้ดูนะครับนี่สามารถเปลี่ยนได้แบบ หลากสีเลยนะครับเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ เอาเป็นแบบ สีประมาณนี้นะเห็นไหม ในช่องแอร์ก็จะมีด้วยนะครับ รอบคันเลยนะครับตัวนี้มี ด้านล่างด้วยนะครับนี่ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอสัมภาษณ์ลูกค้ากันนะครับว่า เหตุผลอะไรนะครับถึงเลือกเป็นรถรุ่น A-Class คันนี้นะฮะแล้วก็ เหตุผลอะไรที่ซื้อกับอำนาจนะครับ โอเค เอาไหมครับ ไม่เอา <laughs> โอเคหล่อมากเลย
เร็วยิ้มเร็วเพื่อช็อกโกแลต
เย้
ก็ยิ้มเร็ว
ขออนุญาตสัมภาษณ์คุณวูดดี้นะครับ
ครับ
ก็วันนั้นเรา ก็วอล์กเข้ามาที่โชว์รูมเนาะแล้วมาเจอผม
ใช่ครับผม
ตอนเย็น ดูรถแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็ เช้ามาก็จองได้เลย
ครับ
<laughs> แล้ววันนี้ก็ไม่กี่วันก็มารับรถแล้วนะครับ
ใช่ครับ
คุณวูดดี้ดูข้อมูลรุ่น A-Class มาบ้างก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีดูข้อมูลมาบ้างแล้วครับก็ จริงๆอยากจะได้รถไว้ใช้ในเมืองนะครับสักคันหนึ่งที่แบบว่า
ครับ คล่องๆหน่อย
คล่องๆหน่อยคล่องตัวหน่อยนะครับแล้วก็วันนั้นได้มีโอกาสมา test drive นะครับ
ครับ
ได้คุณอำนาจนะครับช่วยแนะนำดูแลแล้วก็ต้องบอกว่าวันนั้นมาเย็นแล้วเหมือนกันนะครับประมาณสัก4
ครับ
โมงกว่าแล้วแต่คุณอำนาจก็ยังแบบ ก็ต้องบอกว่าให้บริการดีมากนะครับ
ครับ
มีพาไป test drive ซึ่งพอได้ลองขับไปแล้วดูเนี่ยผมว่ามันก็ดูเป็นรถที่เหมาะนะครับกับการใช้ในงานในเมืองแล้วก็สามารถที่จะขับแล้วก็อัตราเร่งเนี่ยแม้ว่าจะเครื่องประมาณ 1,300 กว่าซีซีนะครับแต่ด้วยเทอร์โบเนี่ยผมคิดว่าอัตราเร่งเนี่ยดีเลยนะครับกับการใช้งานในเมืองในการ
ครับ
เร่งแซงคันหน้าหรือว่าอยู่ในบริเวณที่การจราจรอาจจะแออัดนิดนึง
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัว A200 นะครับ AMG Dynamic เนี่ยด้านในสวยจริงๆ
ครับ
นะครับด้านในสวยแล้วก็ มีไฟดูห้องโดยสารเนี่ยมีความค่อนข้างหรูหรานะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกสปอร์ตนะครับเวลาขับก็ต้องบอกว่าเป็นรถที่น่าใช้นะครับแล้วก็ทางต้องบอกว่าทางคุณอำนาจนะครับที่เบนซ์กาญจนาก็ให้คำปรึกษานะครับดูแลดีมาก
ครับ อ่า
แล้วก็อยากจะหารือนะครับอยากจะได้ส่วนลดอยากจะอะไรก็สามารถคุยกับทางคุณอำนาจได้นะครับผมคิดว่าเป็นอะไรที่
<laughs> ครับ ปรับเปลี่ยนให้ได้ครับ
คล่องนะครับแล้วก็ผมต้องบอกว่าเป็นการดำเนินการทุกอย่างที่เร็วมากนะครับว่าอย่างที่ผมบอกว่าวันนั้นผมมาดูเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงว่าเราก็ไปดูรถหลายสาขา
ครับ ครับ
นะครับผมก็มีไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของบางสาขาก็มีสีบางของก็ไม่มีสีรถไม่พร้อมบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วก็มาที่นี่เนี่ยคือได้รถเลยนะครับถามแล้วแล้วก็ ดำเนินการผมเรียกว่าถ้าไม่รวมเมื่อวานเพราะว่าจริงๆผมติดธุระเมื่อวานนะครับ
ครับ
จริงๆ3วันออกรถได้เลย
ครับ
ครับเป็นอะไรที่เร็วมาก
ครับ
นะครับก็แล้วก็สะดวกนะครับอยู่ติดถนนกาญจนาภิเษกบ้านผมก็อยู่แถวๆเนี้ยนะครับก็มาง่ายสะดวกดีครับผม
ครับผม ได้ครับวันนี้ก็ มาเจอรถคันจริงของเราแล้วสวยถูกใจไหมฮะ
ครับ ได้ครับดีเลยครับเด็กๆชอบมากครับผม
<laughs> จริงๆก็มีรถตู้อยู่แล้วเนาะถ้าคันนี้นั่งทั้งหมดนี่เอา
ใช่ครับ คงไม่ได้หรอกครับอันนี้คือเป็นไว้ผมทำงานเป็นหลักครับ
คงไม่ได้ ครับ ลูกๆกำลังซนเลย
ใช่ครับ
มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปกันไหมคะนี่ออกวิดีโอไหมเอาไหมมา bye bye หน่อยเร็วมา bye bye หน่อยเร็ว
เอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย
เอา bye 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 ตรงนี้
บ๊ายบายตรงนี้บ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
bye bye
บ๊ายบายเร็วนาเดียที่เดียบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายโอเคครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
bye bye โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับความสุขในการรับรถ Mercedes-Benz นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ Mercedes-Benz ทุกรุ่นนะครับก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ 0946515697 ครับ Line ID kaibenz KAIBENZ นะครับผมไม่ว่าคุณจะชื่นชอบ Mercedes-Benz รุ่นไหน กดติดตามช่องผมไว้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ